ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกันบ้างนะครับ ซึ่ง 4 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ครับได้ร่วมกันจัดงานครับมหกรรมวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ภายใต้กิจกรรมเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน สังคมพหุวัฒนธรรมกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ประจำปี 2568 ที่ลานสุพรรณิกาหน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีนางสาวพลอยธนิกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมครับได้เป็นประธาน เปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ ภายใต้กิจกรรมเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน สังคมพหุวัฒนธรรม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งเป็นการบูรณาการครับการจัดงานร่วมกันของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ที่ประกอบไปด้วยครับจังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดพิจิตร โดยมีนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี วัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานี ส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับ และประชาชนจาก 4 จังหวัดเข้าร่วมงานครับ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดพื้นที่ให้สาธารณชนและนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ และสัมผัสอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล รวมถึงเป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมประเพณี และมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์นอกจากนี้ยังเป็นการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล ในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และนำทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์มาสร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ โดยงานมหกรรมวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ได้มีกำหนดจัดงาน ในระหว่างวันที่ 20-22 มิถุนายน 2568 ณ ลานสุพรรณิกา หน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี มีกิจกรรมภายในงานมากมาย อาทิการจัดแสดงแสงสีเสียง ร้อยเรียงวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 นิทรรศการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์ การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านกลุ่มชาติพันธุ์ การแสดงแบบอัตลักษณ์ผ้าทอกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าแฟชั่นโชว์ค่ะ